อาหารเยอะมาก โอ้ย กินเผื่อข่อยแหน่เด้อ กินเผื่อข่อยแหน่เด้อ <laughs> คันข่อยได้ไปข่อยสิได้กินเบิดซุแนวหั่นล่ะ <laughs> ข่อยบ่มีโอกาสได้ไปพี่น้อง เว้นตั้งแต่ข่อยสิออกจากพี้ไป ข่อยจั่งค่อยสิได้ไปทำบุญตามปกติ อยู่นี่มันยาก ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขา เขานั่นก็บ่มีเวลาสิไปดอกพี่น้องเอ้ย เอา อิหยังเนาะ เสือน้อย หยุด หยุด หยุดลูก อย่าไปเล่น อย่าไปเล่น ขาดพอดีล่ะ ขากางเกง ให้แมวเจ้าเสือมันไปกัดขากางเกงคน เล่นอะไรไม่เข้าท่าเลย โอ้ยเนาะ ไปกัดขากางเกง ขากางเกงมันสิขาด เอาตุ๊กตาตุ๊กตุนให้เล่นอยู่ ก็บ่เล่นเนาะลูกเอ้ย ไปหากัดขากางเกงคนเล่น ขากางเกงย่อยมาก เขาเลยกัดเล่นเฉยเลย ไปหาตุ๊กตูตุ๊กตามาให้เล่น มื้อนั้นเอาลูกบอลมาให้เล่น จักเอาไปไว้ทางใดเนาะ เจ้าเสือน้อยนี่ก็ได้ พับผ้าห่มดีๆ สะเบิดดอกผ้าห่ม วันพระวันเจ้าก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย สิได้ มีโอกาสเฮ็ดสังฆทานไปวัดอยู่ดอก มีโอกาสยามใดพุ้นล่ะ จั่งค่อยสิไปทำบุญไปเฮ็ดสังฆทานไปวัดพี่น้อง คือยังเคยไปล่ะ ไปบ้านข้อยก็ไปเฮ็ดสังฆทานไปวัดเด้ ไปบ้านไปเฮ็ดสังฆทาน ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนี้ข้อยล่ะอยู่กับเขาไปทางใดก็บ่ได้ดอก เฮาปลีกตัวไปยาก เพราะเฮาเป็นคนใช้เขา บ่คือกันกับเฮาอยู่บ้านเฮาซื่อๆ เด้พี่น้อง ผู้ติดตามค่ะ เทิงเขาเจ้าก็บ่ค่อยทำบุญเท่าใด บ้านนี้ก็ได้ เขาเจ้าทำบุญบ่คือเฮาแหม เขาเจ้าทำบุญกับอยู่บ้าน เขาเจ้าบ่ค่อยได้ไปวัดแหม สมมุติว่าเขาเจ้าไหว้ เขาเจ้าก็ไหว้อยู่บ้าน ไหว้แล้วก็เอาของมาแจกคนกิน ลาแล้วก็ของมาแจกพี่แจกน้องเขาเจ้าได้กิน เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งซั้นนี่ เขาเจ้าบ่ค่อยไปวัดเด้ บ้านเขาเจ้าเป็นจั่งซั้นแหม ของเฮาล่ะ ทำบุญ เฮาไปวัด เขาเจ้าบ่ค่อยไปวัด โดนๆ ค่อยไปเทื่อหนึ่ง บ่ได้ไปดู๋คือเฮา ก็ทำบุญอยู่ แต่เขาทำอยู่เฮือน ทำบุญเขาเจ้าทำบ่มีพระมีเจ้าเด้ เขาเจ้าไหว้ผีซื่อๆ เขาเจ้าบ่ได้ทำบุญแบบเฮาแหม คนละอันนั่นเนาะ เขาเจ้าเป็นคนเวียด ส่วนมากเขาสิไหว้ผี เขาสิไหว้อยู่บ้าน บ่ค่อยมีพระมีหยัง เขาเจ้าสิเป็นจั่งซั้นล่ะ ทางประเพณีเขาเจ้าอะ ตามที่ข้อยเห็น ข้อยมาอยู่นำเขาเจ้าเป็นจั่งซั้น <laughs> กับข้าวหลาย กับข้าวหลาย กินเผื่อข้อยนำ ข้อยบ่ได้ไปนั่น บ่ได้ไปวัด มีโอกาสชวนหมู่ไปเฮ็ดสังฆทานไปวัดอยู่ วันนี้ทำไมหาแต่ของเล่นฮะ วันนี้มองอะไรเนี่ย โอ้ย หาแต่ของเล่น มันเป็นแนวนั้นเนาะ แมวตัวนี้มันคือยังคึกแต่เนาะ คึกหาแต่ของเล่นมัน เอาอิหยังให้เล่นดีเนาะ แมวตัวนี้คือคึกแต่เนาะ นี่หาของเล่นเบิดมื้อเด้อ เอาอันแนวให้เล่นก็ไปทางไหนบ่ การ์ตูนการ์ตูนไปทางไหนเบิดบ่ นี่ก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย